นะ ทำตรงนี้ให้ชัดแล้วมันจะไม่วนเวียนกับสายยงสายใยแล้วไม่เพราะสายใยมันเกิดจากตรงเราไปติด อุปทานขันธ์ห้านี่ แต่ที่จริงเรารออยากจะให้ทำความเพียรให้เห็นตรงนี้แล้วเราค่อยสอนนี่เรารอจนไม่ไหวแล้ว รอจนเอาพูดง่ายๆเราจะตาย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้สอน
ค่ะหลวงพ่อ
ให้สรุปมันเป็นแค่นี้ตกลงข้างนอก ที่เรียกว่าหมาเน่าอะ หมาเน่ากับเราบอกไม่ดีใช่ไหมแต่หมาเน่ามันหมุนในวงจรอะ
ค่ะหลวงพ่อ
มัน ก็ดีสำหรับ โอเคอีกอันหนึ่งไม่โอเคอีกอัน แต่ตกลงเราจะสรุปว่าทั้งโอเคไม่โอเคเป็นธรรมชาติธรรมดา ในการที่จะเห็นอย่างนี้ได้ถึงอุปทานขันธ์ห้าต้องเดินจงกรมให้ได้อาทิตย์ละ 59,000 นะตัวนี้สำคัญ อาทิตย์ละ 59,000 และใจต้องเป็นทานตลอด แล้ว reading อันนี้จะออก เราจะเข้าใจมันแบบไม่ใช่คิด เข้าใจมันตามความเป็นจริง โอเคนะ แล้วจากนี้ไปค่อยถอยเข้าไปอีกทีนึง มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะหลวงพ่อ <chuckles> ดีขึ้นค่ะ
นะ
ดีขึ้นคิดน้อยลงแล้วก็ เห็นว่าแต่ก่อนก็ยังยินดียินร้ายกับทุกเรื่องแต่ตอนเนี้ยพอมันเห็นว่า เพราะเราอะออกไปยินดียินร้ายเนี่ยแหละเราก็เลยเป็นทุกข์เป็นภัยมันก็ลดลง
ก็คือเข้าใจหมดแล้วและทำไงอ่ะให้อยู่ในสภาวะนี้
ก็เจริญมรรคไว้ค่ะหลวงพ่อ
เจริญมรรคไว้ก็คือ เดิน
ค่ะ
กับ โมทนากับอวยพรนี่คือทานที่ง่ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ให้อวยพรหรือโมทนาจากใจของเรา
ค่ะหลวงพ่อ
นะจากใจไม่ใช่ท่อง แล้วแค่นี้มันก็จะว่างหมดแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยมาถึงจิต นะยังมีอีกขั้นหนึ่ง เอาสองขั้นนี้ก่อน อย่าให้มันปนกันให้แต่ละช่องแต่ละช่องมันหลุดของตัวมันเองก่อน
ค่ะ
เราเนี่ยพอเราวางข้างนอกไม่ขาดเรามาสายใยไอ้นอกก็เข้ามาพันนัวเนียกันอ้าวเฮ้ยอะไรเป็นอะไรงงอีก นะ <laughs> เอาให้เดินตกลงหน้าที่เราเดิน
ค่ะหลวงพ่อ
เดินกับอนุโมทนาอวยพรแค่นั้นแหละ ใช่ไหมสิง ตกลงเฮ้ยเราไม่ไปยุ่งมันถึงจะสบายเราไปยุ่งเลยทุกข์ เอา นี่การรู้จริงเนี่ยเราต้องรู้ว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นของคู่ในจักรวาลนี้เป็นของอยู่ในจักรวาลนี้ หมุนไปหมุนมาเนี่ยตั้งแต่เรายังไม่เกิดเนี่ย เราตายไปแล้วกี่ชาติมันก็ยังหมุนของมันอยู่อย่างนี้เพราะมันเป็นธาตุสี่ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราทำความเข้าใจตรงนี้ให้ขาดจากใจเราให้ได้ก่อน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ที่เราทำความเข้าใจมันแล้วไม่ขาดเพราะใจเราบางทีเราก็ไปยึดพอใจ ไปยึดไม่พอใจโอเคไม่โอเค เราไปยึดอย่างนี้ต่างหากล่ะ มันก็เลยพันกันนัวเนียเอาเราเข้าไปด้วย แต่ถ้าเรายืนมองอยู่มันหมุนอย่างเหมือนเราดูทีวีในจักรวาล มันก็หมุนของมันอย่างนั้นเราจะเข้าใจ ข้อสำคัญเราทำใจเราเนี่ย ให้ดูทีวีได้ไหมไม่ลงไปเป็นตัวดารา ไม่ไปเล่นกับทีวี การที่จะทำตรงนี้ได้เดินจงกรมให้ได้ ความเพียรให้ได้ อาทิตย์ละ 59,000 แล้ว อวยพรอนุโมทนาตลอด ได้อย่างนี้ปั๊บอริยมรรคมันจะทำงาน เมื่อทำงานปั๊บเราก็จะกลายเป็นผู้ดูเห็นไหมผู้ดูยังต้องหยอดเหรียญเลย
อ๋อ
หยอด
จะได้ล้าง
นะ
หยอดเหรียญไว้ตลอด
หยอดเหรียญคือเดินจงกรมกับอนุโมทนานี่หยอดเหรียญให้ผู้ดู เห็นไหม ไม่งั้นดูฟรีไม่ได้ แล้วดูฟรีปั๊บหัวทิ่มเข้าไปนู่นเข้าไปอยู่ในจอ เอาแค่นี้แล้วเสร็จแล้วพอถึงตัวผู้ดูเมื่อเราตรงนี้เราเรียนรู้แล้วเราก็ดูสิปรากฏการณ์ ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวอะไรกระทบอ้าวเฮ้ยมันเป็นรูปนี่หว่าเฮ้ยมันก็เป็นธรรมดา โอเคไม่โอเคยังไม่เห็นไม่ยังไม่ใส่ข้างเลย มันเป็นธรรมดา อันนี้กระทบเอ้าเสียงพูด ว่าเรานี่ว่าเอ้าเสียงก็เป็นธรรมชาติธรรมดา เห็นไหมอารมณ์มันไม่เกิด
หยอดเหรียญตลอดเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่หยอดเหรียญแล้วต่อไปอีกขั้นหนึ่ง
ความสำคัญก็ตรง เนี่ย
หยอดเหรียญนี่แหละอริยมรรคนี่แหละความสำคัญอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ถอยไปอีกขั้นหนึ่ง เวลามันก็จะอีกขั้นคืออุปทานขันธ์ห้า คือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไอ้เนี้ย ของไม่จริงหมด ดูไงว่าไม่จริง รูปเราไม่จริงได้ไงมันก็จริงๆ อ่ะ อันนี้เราบอกมันไปปั๊บไอ้สี่อันยังไม่ไป <laughs> ทีนี้มาดูให้ต้องเอาสี่อันไปก่อน ดูเวลากินอะไรอร่อยอ่ะ มันอร่อยคำที่เคี้ยว หรืออร่อยคำที่ตัก
ข้างหน้า
อร่อยข้างหน้าตกลงคำที่เคี้ยวนี่คือเวทนา เวทนาหลอกเราแล้วว่าอร่อย ใช่เปล่า มาจากสัญญากับสังขาร ไอ้คำข้างหน้าคือสังขารตกลงมันหลอกหมดเลยวิญญาณเลยหลอกตกลง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหลอกเราหมดเลยกูไม่เชื่อมึงแล้ว เอาแค่นี้ได้ไหมถ้าอริยมรรคเราได้เราตัดมาได้สี่ขันธ์ไม่ต้องไปดูมันทำงานยังไง ดูว่ามึงหลอก สมรู้ร่วมคิดหลอกกู <laughs> ใช่ป่ะเหลือรูปขันธ์ รูปขันธ์ก็ไม่ใช่จริงอีก รูปอย่างเงี้ยอยู่ได้พันปีมา <laughs> นะรูปก็ไม่จริงอีกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นธาตุสี่ตกลงขันธ์ห้ามันก็ไม่จริงเนี่ย ตอนนี้ถ้าเรามีอารมณ์อะไรก็เอ้ยไม่จริงเลยปัดได้เลยเห็นไหมล่ะ มีอยากไม่อยากก็ไม่จริง แต่บนไม่จริงตรงนี้ไม่ใช่ปัสสาวะเราเข้าใจขันธ์ห้ามาแล้ว ปัดทิ้งได้เลย เพราะเราไม่ต้องเรียนรู้เป็นครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปวิเคราะห์วิแคะมัน ตัดเหมาโหลเลย <laughs> เข้าใจนะ วันนี้ทำตรงนี้ให้คล่องก่อนและการจะทำตรงนี้ได้ คล่อง เดินจงกรมให้พอแล้วก็อนุโมทนากับอวยพรทำแค่นี้ให้ได้แล้วเราจะได้สองข้อนี้ก่อน นะ ไอ้สองข้อไอ้ตรงอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยเข้าใจนี้แล้วก็เข้าใจนะเขาเรียกว่าไม่ตกสวรรค์แล้ว เข้าใจแล้วไม่หลงออกไป เนี่ยไม่ตกสวรรค์แต่ถ้าหลงออกไปปรุงเมื่อไหร่ตกสวรรค์ ตกสวรรค์ก็ลงนรก
5 ชั่วโมง หนู5 ชั่วโมง จากที่ออกไปตรงนั้น5 ชั่วโมงเอ้ย5 ชั่วโมงห้าประมาณขับรถมาคือ50 กิโล100 กิโล คืออยู่กับตรงเนี้ย
เออ
ที่จะฟื้นมันอ่ะหลวงพ่อเวลามันตกหมายถึงว่าจิต
เออ เอ อจะฟื้นเราฟื้นขับรถไม่ออกเราก็ต้องเดินจงกรม
ที่
กับทาน
คือ ตกลงว่า
นะเดี๋ยว วันสุดท้ายเราจะสอนให้ไอ้ขั้นสุดท้ายถอยหลังมาหาตัวเอง จากตัวเองแล้วมันยังมีอีกขั้นนึง เอาเดี๋ยวนะเอาทำความเพียรก่อน ไม่ต้องรีบแล้วไม่ต้องอยากอีกอยากไม่อยากเสร็จมันอีก